สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องระบบสืบพันธุ์ของคนและการสืบพันธุ์ของสัตว์ทั้งที่อาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ ฟังชื่ออาจจะดูจริงจังหน่อยแต่จริงๆเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและน่าสนใจมาก เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้สิ่งมีชีวิตทุกชนิดสามารถดำรงเผ่าพันธุ์อยู่บนโลกได้ เรามาเริ่มจากระบบสืบพันธุ์ของคนเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะ ซึ่งต้องมีทั้งเพศชายและเพศหญิงทำงานร่วมกันโดยที่เพศชายจะมีอวัยวะสำคัญคืออัณฑะ ทำหน้าที่สร้างอสุจิแล้วก็มีท่อนำอสุจิและต่อมต่างๆที่ช่วยสร้างน้ำเลี้ยงผสมกับอสุจิกลายเป็นน้ำอสุจิเพื่อส่งเข้าสู่ร่างกายเพศหญิง ส่วนเพศหญิงก็มีรังไข่ที่ผลิตไข่ในแต่ละรอบเดือน มีท่อนำไข่ที่ไข่จะเคลื่อนที่ผ่านและยังมีมดลูก ซึ่งเป็นที่อยู่ของตัวอ่อนเมื่อเกิดการปฏิสนธิและช่องคลอดที่ทำหน้าที่รับอสุจิจากเพศชาย กระบวนการสืบพันธุ์เริ่มจากเวลาที่อสุจิจากเพศชายเข้ามาผสมกับไข่ของเพศหญิงในท่อนำไข่ ก็จะเกิดการปฏิสนธิกลายเป็นไซโกตหลังจากนั้นไซโกตจะค่อยๆแบ่งตัวและเคลื่อนไปฝังตัวในผนังมดลูก แล้วก็เจริญเติบโตเป็นตัวอ่อนและพัฒนาต่อไปเป็นทารกในครรภ์จนกว่าจะครบกำหนดคลอดค่ะ ข้อดีของการสืบพันธุ์แบบนี้ก็คือ ลูกที่เกิดมาจะมีลักษณะผสมผสานจากทั้งพ่อและแม่ ทำให้แต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความแตกต่างหลากหลายเช่นหน้าตา รูปร่าง ความสามารถหรือแม้แต่โรคทางพันธุกรรมก็จะสืบต่อมาได้จากทั้งสองฝ่ายค่ะ ถัดมาที่สัตว์ที่อาศัยเพศส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีการเดียวกันโดยต้องมีเพศผู้และเพศเมีย เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้คือสเปิร์มส่วนเพศเมียคือไข่ การปฏิสนธิอาจเกิดขึ้นภายในร่างกายเช่นมนุษย์ สุนัข แมว หรือนก แต่บางชนิดเกิดภายนอกร่างกายเช่นกบหรือปลา ที่ตัวผู้กับตัวเมียจะปล่อยไข่และสเปิร์มลงในน้ำพร้อมๆกันเพื่อให้ผสมกัน ข้อดีคือทำให้ลูกที่เกิดมามีความหลากหลายมีโอกาสอยู่รอดและปรับตัวได้ดีเมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไป ส่วนสัตว์ที่ไม่อาศัยเพศก็มีวิธีที่แตกต่างออกไปค่ะ ก็คือการที่สัตว์บางชนิดเขาสามารถขยายพันธุ์ได้โดยไม่ต้องมีการผสมระหว่างตัวผู้กับตัวเมียค่ะ เรียกว่าการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศหรือ sexual reproduction ข้อดีคือแค่ตัวเดียวก็สามารถสร้างลูกที่เหมือนกับตัวเองได้เลย ตัวอย่างเช่นแบบแรกคือการแตกหน่อ อย่างพวกไฮดราจะมีส่วนเล็กๆของร่างกายงอกออกมาเป็นหน่อแล้วโตขึ้นจนกลายเป็นตัวใหม่ แบบที่สองคือการฟิชชั่นหรือการแบ่งตัวเช่นอะมีบาหรือพารามีเซียม เวลาเขาแบ่งร่างออกมาก็กลายเป็นสองตัวใหม่เลย ส่วนอีกแบบคือการงอกใหม่อย่างพลานาเรียหรือดาวทะเลถ้าถูกตัดเป็นชิ้นๆร่างกายเขาสามารถงอกใหม่ขึ้นมาได้และบางครั้งชิ้นส่วนที่ถูกตัดก็พัฒนาเป็นตัวใหม่ได้เลยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมรับฟังข้าหวังว่าสื่อการสอนนี้ของพวกเราจะช่วยให้ทุกๆคนที่ดูอยู่เข้าใจไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ